เริ่มทำการกระบวนการ
หอมหอมเครื่อง
โรงงานนรก
เริ่มขึ้นแล้วไก่ปักหลายหนึ่ง
ผู้ใดอาจจะมีแผนนู่นนี่นั่นอยากเฮ็ดขายเฮ็ดเอ่ยเนาะ ใครอยู่แถวสัตหีบภูตาหลวงบ่
อ่ะ บัดนี้เขายังไม่เคยเห็นยังไม่มีร้านไหนขายหมกนะ
แถวนี้ไม่ค่อยเห็นเขาขายอาหารอีสานแบบเป็นหมกเป็นอะไรเงี้ย
แต่ว่ามีแต่คนอีสานเนอนร้านครับมีแต่แม่ค้าแม่หยังมีแต่คนอีสานเด้
มีแต่พวกปิ้งไก่ปิ้งหยังแบบแนวกินที่มันแบบง่ายๆปิ้งไก่ปิ้งหมูกับข้าวถุงจั่งซี้เนาะ
แม่น หอมอันหอมแดง
อืม
หอมมากทุกคน
อืม
ซ้ำนี่ก็แซ่บเลยเดี๋ยวนี้
กลิ่นแบบที่สุดเลยอ่ะ
เขาจะเป็นใบตองอยู่หลังเงื่อนพี่น้องเอ้ยมาซาวบานกันเลิศเลิศ
มีทุกอย่าง
เขาเจ้าปลูกไว้เบิดแล้วบักฮุ่งกับบ่อืด
หลังบ้านก็เป็นคลอง
มีบักเมี่ยน
เพื่ออยากตกปลาตกหยังมีนะคะมีปลานะ
มี
เห็นปลาบ่อนอยู่แบบ
ปลามีอัน ผักอีเลิศใบตงใบเตยเยอะเยอะ
เออเออเออ
เขาบ่ได้ปลูกไว้ดอกแต่ว่าไปขี่ขโมยเอา
มีครับ หน้าบ้านนี่ก็มีต้นดอกแค
แม่นพี่น้องเลิศเลิศเฮือนอยู่บ้านแบบแถวนี้น่ะเลิศเขาได้บ้านที่เลิศเขากับเฮา
ต้นดอกแคอุ้ยต้นผักชูรสข่อยสิได้ไปเด็ดมา จ้ำแจ่ว
หนึ่ง เอามาลวกกินกับแจ่วปลาแดกเพราะว่าแจ่วปลาแดกอีมีเป็น
อืม <laughs> โจรกรรมแล้ว
โจรกรรมของแม่ครัวเฮามา แม่ครัวก็เลิศอยู่ร้านแม่ครัวทำกับข้าวอร่อยมาก
เลิศเลิศ แบบแม่ครัวก็ดีดีอีหลี
อืม แล้วก็ใส่ผักลงไปปกติผักบ้านเฮามันบ่เขาจะสิบ่ได้หมกหลายปานนี้เนาะเพิ่นจะเอาโปะหน้ามันบ่
แม่น แม่น
อีเทยคั่นลงเลยค่ะ
หอมแดงเอยผักชีเอย
มันจะได้ไหมคะอุ้ยหอมผักอีตู
ผักอีตูผักอิหยัง
ใครมีผักอีตูใส่อันนั้นได้นะคะแต่ว่าอันบางหลายคนอาจจะแบบว่าหมกไก่อาจจะใส่แบบไก่บ้านก็ได้ จะใส่เป็นไก่บ้านก็ได้จะใส่เป็นไก่อันไก่เลี้ยงก็ได้แต่ว่าอันนี้เฮา ใส่โครงไก่พี่น้องมันจะมีความ
มัน
กรุบมันมันกรุบกรุบ ไปเขาเจ้าขายเขาเจ้าใส่โครงไก่นี่แหละพี่น้อง
แม่น
อุ้ยหอมแห้งไอ้นี่
หอมอีหลีโอ๊ย
หมกไปพี่น้อง
ขนาดยังบ่ทันสุกนี่
พูดนะ
เห็นตับเหลี่ยมมาบๆอยู่ข้อยอยากยับหยิบมากิน
มีตับ มือเป็นปอบที่ยิมมี่
<laughs> อยากกินไก่
ไก่บ่ทันสุกมัน เห็นเลือดหมูเลือดอันนี้ยังก็เลือดอันงัวอะไรก็อยากมันเกินเลย
น้ำลายย้อยอยาก
พี่น้อง แล้วดูตับนะคะเราจะไม่ใส่ชิ้นใหญ่นะถ้าใส่ชิ้นใหญ่เกินไปมันจะไม่ทั่วหมก
แม่น
เราต้องหั่นแบบให้มันทั่วกับมีกลิ่นมีอหย่างมันนำ
หมกไก่ใส่เครื่องในอืม
นี่ ได้แล้วนี่
หอม
เวลามันสุกเราก็จะใส่วุ้นเส้นเพราะว่า เวลามันสุกมันจะกอกันนะพี่น้องมันจะเป็นเด้งๆมันจะนึงๆมันจะหวานๆเสร็จแล้วค่ะพี่น้องขาเจอกันตัดตองค่ะ
แม่นมันจะเป็น บรรยากาศหลังบ้าน
คุณอ่ะ อุ้ยมันเหยียบลงไปได้อยู่ในมันเนื้ออันนี้มันมีหนังยางลงไปอยู่นี่
โอ้นี่เออแต่ว่าเราต้องอันผ่านอันนี้ลงไปก่อน
เออ
ไปยานอกยานาง อันนู้นอันนี้อันนั้น
นะคะ
นะ
นี่แบบต้นประกอบอย่างนี้เพิ่งตัดไปอยู่นี่
หมากอีหยังนั่นเรื่องเดียงนี่
อัน ยังว่าหมากอีกสักคนเขาจะเอามาต้มสมๆมามันใบหมากเปรี้ยวๆใบมันเอามาต้มหมูอะไรนะทำอะไรเปรี้ยวๆเนี่ยฉันจำไม่ได้ว่ามันชื่อหมากอะไร
อ๋อ หมูชะมวง
โอ้ยมันก็อยู่สูงไทยล่ะ
เอางามอมอ
อันนี้จ้าทิ้งก่อน
เออเอามอมอก่อนอ้ายอย่าไปถิ่มเลย เอามาโหลด
บอสนี่อันนี้ไม่สวย
เออ เสียดาย
โอ้ ง่าได้ล่ะนี่ตัวนี้ได้อยู่
เออ
นี่ ได้อยู่นะนี่นี่มันอันนี้มันสวยอยู่ นี่ตอง ไก่แห้งแห้งเว้ย อันนี้มันแตก อันนี้ก็ได้อยู่นี่ นี่
อ่ะอีตาทิมน่ะก็เอามานำโหลดเพื่อสำรอง
เนาะ
อืม
เดี๋ยวจิกออกไปก่อน โอ้ โอ้
กรอบ เออทิมโหลด
ทิมลมมันกรอบแห้ง อีกจะงาหน่อยนึงเนาะ
อืม
นี่ว่าได้ป่าวะหน่อยโพด มันหลายๆผุนอันนี้ง่ามมันอยู่ผุนเบิร์ดผู
อืม มันอยู่ข้องเบิด
อันนี้น่าจะได้อยู่นิดนึง
ครัวทุลักทุเล
นี่ แต่อยู่นี่ เจอกันค้าได้ไปโมก
<laughs>
ลูกค้าเราจะเอาไปล้างไปเสียบ เพราะพื้นที่เรามันมีน้อย
พื้นที่เรามีจำกัดนี่ค่ะ แฮมไรได้ล่ะ
บ่เห็น
บ่อึดอยากอึดกินเนาะอีนี่ก็ได้
ไม่ กระเทยไปอยู่ใส่มันดักแนวบนรถดอก
มีแต่แนวอยากแนวกิน
เจ้าของบ้านแล้วก็โอ้ยเบิดเลยดีดี เอา หมอก็ได้จะความก่อนกัน
นี่
เพราะว่าเวลามันหนึ่งไปมันบอกมันสิ พริกแห้งมันก็สิเปื่อยบัดทีนี้เวลากินมันสิเผ็ดเพราะเราไม่ได้ทำเราไม่ได้ปรุงเผ็ดไงเราก็พยายามกินเผ็ดเนี่ยเขาก็กินได้
แมน ปรุงรสชาติกลางๆ
กลางๆเพราะเราจะกิน แบบพริกแก้มเอา
หนาว
พอบางงามแต่หากระซังมันแต่มันแสบ
หมกแบบใหญ่นะคะ ซ้ำถ้วยหน่อยนะคะ
แน่นอีหลีด้วยข้างในน่ะข้างในแน่นจริง
แน่นเอียด นี่
ทดลองเปิดตลาด
<laughs> เฮ็ดไปขายแม่ใหญ่หน้าบ้านนี่ก่อน
อุ้ยซอยเขามีแต่ผู้เฒ่า
แม่นมีแต่ผู้เฒ่าซอยนี้เนาะ
อันนี้สิหมกใหญ่เนี่ยคันหมกปลาทุก
<laughs> เราเห็นหมกยักษ์ติ
เออเฮ็ดหมกอยากโหลดเอาหมกหนึ่ง
เออ
ลองเบิ่ง อยากตูดเอ้ย
<laughs> ใบตองจักสิพอบ่พอล่ะพี่น้องเอ้ย ตัดมาแล้วได้4ก้าน
โหหมกใหญ่อีหลีเด้อเนี่ยอันนี้เป็นให้มันหมกหนึ่งให้มันอิ่มเลย
หมกแบบพิเศษ
ที่จริงก็สิได้หลายหมก อยู่ถ้าเป็นหมกหน่อยนะหมกหน่อยก็สิได้มัน20-30หมกได้เลยเด้อนี่ แต่หมกใหญ่ก็จะได้ประมาณ10หมกแต่หมกใหญ่ๆคักๆก็ยังได้10หมกอ่ะ
หมกยักษ์หมกหนึ่งซ้ำหมกหน่อยห้าหมกหกหมกพู้นได้
ปาดใหญ่อยู่เด้นี่
ป๊าดเป็นตาห่อได้บ่ล่ะยายผึ้งเอ้ย
จักว่าพ่อก็เนาะ
พอก่อน
ย่านห่อบ่ได้ โอ้
เออ
นี่
<laughs>
อือหือ ได้บ่เนาะกูว่า
เป็นตาได้ซ้อนตองซะอีกแท้
ตอนมันจับบ่ถึงกันเฮ้ย นี่ก็สร้างข้าวหมกกินซื่อๆดอกอันนี้ข้าวหมกกินเองอันนี้
แม่น
อันนี้คือหมกที่เพิ่งกับเอมี่จะรีวิววันนี้ มาขี่
<laughs> ใหญ่ส่ำสองฝ่ามือ
ได้เต็มจานตัวนี้ นี่ หนึ่งหมกบางงามกับซ้างมันจะหมกแสบนึงมา
นะโอ้ เจอกันพี่น้องยามเจี๊ยะพุ่นล่ะค่ะเดี๋ยวจะลองซิมให้เบิ่ง
เลิศ เจอกันเลย
ปรุงรสนะคะ เกลือชูรส
น้ำปลาปลาแดกน้ำ
น้ำปลาปลาแดก แบบบ้านๆส่ำนี้คือแซ่บเลย
แซ่บแล้วไม่ต้องใส่หยังเยอะเลย
ไม่ต้องใส่ผงปรุงรสอะไรเลยก็คือแค่นี้ก็คือเลิศละ
ถ้าผู้เฒ่าเขาใส่แต่อันผงชูรสกับปลาแดกซื้อยังแซ่บ
ใส่แต่เกลืออ่ะ
เออใส่แต่เกลือกันยังแซ่บเบิ่งนั่งเธอเด้จะคนผงชูรสรสดีลงก็บ่ได้นัวส่ำผู้เฒ่าเฮ็ด
<laughs> จะไปตัดใบตองใส่นะคะบัดนี้
นี่ หมกบักงามวุ้นเส้น
วุ้นเส้นนี่คือ the best ข้อยว่า
มันต้องมีวุ้นเส้นนะปกติหลายหม่องบ่ใส่บ่แต่เฮาใส่
เป็นซาวหมกพู้นล่ะเอาอีหลี
เศร้า เขาจะหมกใหญ่ๆเพราะเรากินกันหลายคนไงทุกคนถ้าบ่เบิดเท่ากับว่าแช่ตู้เย็นไว้กินได้อีกมื้อสองมื้อ
พวก ฟิลหมกฟิลหยังนี่ขนาดแม่ข้อยส่งอันหมกหน่อไม้มาให้เนาะกินได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เอามันยังไม่บูดไม่เสียเลยนะทุกคน
มันอร่อยมาก หมกน้ำไอแม่เอมี่นัวแห้ง
ฟิลหมกฟิลอะไรอย่างมันได้มันแบบ มันบ่เสียมันกินได้โดน
นี่ ปกติจะเอาห่อใหญ่นะแต่ว่า ตลาดมันเขาเจ้ายังบ่เอาลงของแล้วเขาก็เลยได้มาห่อน้อย
แม่น
หลายๆบ่พอต้อง
วัตถุดิบถูกใจ
เครื่องเยอะมาก
เครื่องหลากหลาย ไก่เห็ดเอเล่
กินได้เบิดครัว สาวจีนมื้อนี้
<laughs> แม่ครัวเจก
สาวเจ๊กเฮ็ดหมกไก่
เมนูประหยัดประหยัดของเราเนี่ย
แต่ว่ามันอร่อยมาก
อร่อยมากที่สุดค่ะ ผักเผือกเอยอะไรเอย
ที่แรกว่าจะตำเครื่องใส่บ่น่าจะพอค่ะ หลายโพด
อืม <laughs> โคเล
คุณ
เหยาะเหยาะ ค่อยว่าค่อยตำเครื่องหน่อยโพดได้นี่แต่ว่าอาจจะจางแต่ว่าไม่เป็นไรเราก็ใส่แบบว่า
แม่น
ค่อยแอดเพิ่ม
บ่สิไทยแต่มือพูนดีมี
อืม
หมกไก่เหลือสองหมก ขึ้นก็ไฟฮอดใหม่หมอทุกคนค่ะไฟใหม่หมอนั่นก็ได้เก็บไฟใหม่เฮียน หิวว่าสั่นโอ้ยชีวิตอะไรแต่ โอ้ยมันบ่ให้ดอก
เอาเขามีถูกเลย เริ่มได้ละ
นี่ก็เลยเมนูวันใหม่ค่ะ
เรามีทูบ
ไฟใหม่หมอหมอหนึ่งใหม่ นี่
คัดเรียบร้อย
หวดกระไมคัดแล้ว